สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเรื่องเล่าชาวเกษตรค่ะกลับมาพบกับดิฉันวิภาพันธ์ วัฒยาวณิกุลเช่นเคยนะคะบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งค่ะเราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะวันนี้ก็มีประเด็นหลากหลายที่จะให้คุณผู้ชมได้ติดตามในแวดวงเกษตรนั่นเองนะคะมีหลายเรื่องราวทีเดียวค่ะมีทั้งเรื่องดีๆนะคะที่ทางสำนักงานสำนักงานคณะกรรมการเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยนะคะเขามีการคาดการณ์กันนะคะว่าตัวเลขปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจในส่วนของเกษตรเนี่ยน่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแต่ว่าก็ยังมีปัจจัยในด้านลบอยู่เหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของภัยแล้งค่ะที่ก็จะส่งผลนะคะในส่วนของข้าวนั่นเองข้าวนาปรังปีนี้เนี่ยผลผลิตน่าจะออกมาน้อยเนื่องจากปัญหาเรื่องของภัยแล้งนะคะแต่ว่าเรื่องของยางพารานั้นทิศทางน่าที่จะสดใสมากขึ้นค่ะส่วนที่จังหวัดพิจิตรนะคะทางชลประทานจังหวัดพิจิตรก็ได้มีการออกมาประกาศแล้วนะคะว่าจะหยุดส่งน้ำแล้วนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็แน่นอนค่ะส่งผลกระทบมาจากเรื่องของภัยแล้งแล้วก็เป็นคำเตือนย้ำกันอีกครั้งเรื่องของการปลูกข้าวนาปรังรอบที่สองนะคะที่ต้องขอความร่วมมือว่าให้หยุดการปลูกเลยนะคะเพราะว่าปริมาณน้ำนั้นไม่เพียงพอแน่นอนแล้วนะคะก่อนที่จะไปติดตามประเด็นเหล่านี้นะคะมาเริ่มกันที่เรื่องที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะเตรียมที่จะทำโครงการมอบทุนบัณฑิตจบใหม่ทำการเกษตรนะคะเพราะอย่างที่ทราบกันดีว่ามีการไปตรวจสอบกันแล้วเนี่ยปรากฏว่าแนวโน้มเกษตรกรของเราที่จะทำอาชีพเกษตรกรรมกันต่อไปเนี่ยนะคะลดน้อยลงไปเรื่อยๆค่ะก็เลยทำให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยต้องมีการปรับแผนแล้วก็เตรียมที่จะจัดโครงการนี้เนี่ยแหละนะคะเพื่อที่จะดึงคนรุ่นใหม่ให้หันมายึดประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะคุณยุคลลิ้มแหลมทองค่ะท่านได้กล่าวในการบรรยายพิเศษเรื่อง Smart Farmer นำเกษตรกรไทยก้าวสู่ก้าวไกลสู่สากลนะคะว่าจากอัตราส่วนผู้มีอาชีพการเกษตรของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้มีปริมาณลดลงแล้วก็มีช่วงอายุที่สูงขึ้นด้วยนะคะซึ่งทางกระทรวงเกษตรก็เล็งเห็นถึงปัญหานี้แหละที่ว่าอาจจะส่งผลต่อพื้นที่การเกษตรของประเทศที่จะลดลงไปในอนาคตเพราะฉะนั้นนะคะนอกจากมาตรการต่างๆที่เร่งรัดดำเนินการเพื่อให้เกษตรกรเกิดความภาคภูมิใจในอาชีพเกษตรกรรมแล้วนะคะรวมถึงเรื่องของการคุ้มครองพื้นที่การเกษตรให้คงอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านไร่ในช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขาก็ได้เตรียมที่จะทำความร่วมมือกับทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะหรือว่าธกส.
และก็สถาบันการศึกษาที่มีนิสิตนักศึกษากำลังจะจบการศึกษาระดับปริญญาตรีทางด้านการเกษตรนะคะอย่างเช่นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเพื่อที่จะสนับสนุนงบประมาณให้กับบรรดานิสิตนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในสถาบันอุดมศึกษานี่แหละค่ะรวมถึงผู้ที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วไม่เกินห้าปีนะคะที่เขามีความสนใจจะประกอบธุรกิจทางด้านการเกษตรด้วยแนวคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆให้กับผลผลิตภัณฑ์เกิดผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะซึ่งก็จะนำไปสู่การสร้างความแตกต่างและก็จุดแข็งที่จะสามารถแข่งขันกับประเทศอื่นๆได้ค่ะนอกจากนี้แล้วตัวเกษตรกรก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญนะคะในการที่จะคงรักษาอาชีพการเกษตรซึ่งถือว่าเป็นอาชีพหลักของคนไทยเอาไว้ได้โดยจะส่งเสริมแล้วก็ถ่ายทอดการทำการเกษตรให้กับลูกกับหลานไม่ให้ละทิ้งการทำการเกษตรนะคะซึ่งทางกระทรวงเกษตรก็มีหน้าที่ที่จะเข้าไปส่งเสริมองค์ความรู้ต่างๆให้กับบรรดาเกษตรกรทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆนะคะการวางแผนการผลิตให้สอดคล้องกับการตลาดและก็ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพมีความปลอดภัยได้มาตรฐานและจะต้องมีความสอดคล้องกับศักยภาพของพื้นที่หรือว่าการโซนนิ่งนั่นเองนะคะทางกระทรวงเกษตรก็จะมีการเร่งรัดดำเนินการอยู่ตอนนี้เพื่อไม่ให้เกษตรกรเนี่ยต้องประสบกับปัญหาในเรื่องของราคาอย่างที่ผ่านๆมาค่ะ คณะอนุกรรมการยุทธศาสตร์การเพิ่มมูลค่ายางพารานะคะก็ได้เดินทางไปเยือนประเทศมาเลเซียค่ะเพื่อที่จะไปดูโครงการ Rubber City นะคะซึ่งจะก่อตั้งขึ้นตามแนวตะเข็บชายแดนค่ะและก็มีการระบุนะคะว่าทั้งสองประเทศเนี่ยมีความเห็นร่วมกันว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีและถ้าหากว่ามีการเร่งผลักดันให้เกิดขึ้นนะคะก็จะส่งผลต่อเกษตรกรเรียกว่าเรื่องของเสถียรภาพราคายางพาราก็จะดีขึ้นนั่นเองค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรค่ะในฐานะที่เป็นประธานคณะอนุกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์การเพิ่มมูลค่ายางพาราไทยก็กล่าวหลังจากที่ไปลงพื้นที่นะคะที่เมืองโกตาบูตรารัฐเคตาประเทศมาเลเซียที่ทางประเทศมาเลเซียเนี่ยได้มีการเชิญชวนให้ประเทศไทยไปทำเมือง Rubber City นะคะโดยท่านรัฐมนตรีช่วยบอกว่าเนื่องจากว่าปริมาณยางพาราที่มีการส่งออกผ่านทางด่านสะเดาจังหวัดสงขลาในปีที่ผ่านมาเนี่ยคิดเป็นมูลค่าสูงถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะคะโดยเป็นยางข้นเนี่ยมูลค่า สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านหรือปริมาณร้อยละเจ็ดสิบห้าของยางที่ส่งออกมาจากประเทศมาเลเซียซึ่งถ้ามีเมือง Rubber City นะคะแทนที่ประเทศไทยจะส่งออกในรูปของวัตถุดิบก็จะสามารถเปลี่ยนมาเป็นผลิตภัณฑ์ปลายน้ำของยางพาราและก็เรียกว่าเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศไทยนั่นเองนะคะสำหรับการดำเนินโครงการนี้ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการศึกษาหาปริมาณพื้นที่นะคะว่าจะทำใหญ่ขนาดไหนแล้วก็พื้นที่ที่เหมาะสมเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณใดนะคะก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการศึกษาด้วยซึ่งทางรัฐบาลของมาเลเซียและก็รัฐบาลไทยเนี่ยมีความสนใจในการที่จะพัฒนาความร่วมมือในโครงการ Rubber City ค่ะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการค้าขายยางพาราแล้วก็เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศด้วยและที่สำคัญในปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะเราจะเปิดประชาคมอาเซียนแล้วเพราะฉะนั้นเองประเทศไทยก็จะต้องเตรียมความพร้อมแล้วก็พัฒนาศักยภาพการส่งออกยางพาราให้มีความแข็งแกร่งทางด้านการผลิตนะคะการแปรรูปแล้วก็การตลาดด้วยซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้ส่งออกวัตถุดิบยางพารารายสำคัญเลยให้กับประเทศมาเลเซียค่ะหากไทยกับมาเลเซียเนี่ยหันมาจับมือหรือว่าลงทุนร่วมกันนะคะก็จะยิ่งทำให้อุตสาหกรรมยางของทั้งสองประเทศมีความเข้มแข็งในทุกด้านมากยิ่งขึ้นนั่นเองทางด้านของเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศมาเลเซียนะคะคุณกฤษไกรจิตติเนี่ยท่านก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นนะคะโดยบอกว่าการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยร่วมกับการพัฒนาพื้นที่ทางภาคเหนือของมาเลเซียเนี่ยซึ่งโครงการ Rubber City ที่ทางมาเลเซียได้ให้ทางไทยเข้ามาสนับสนุนร่วมกันนะคะในการที่จะพัฒนาพื้นที่ชายแดนภาคใต้ของไทยร่วมกันให้เป็นศูนย์กลางการผลิตและก็ส่งออกยางพาราที่สำคัญของโลกซึ่งความคืบหน้าของโครงการนี้ล่าสุดนะคะทางมาเลเซียเขาก็มีการกำหนดเอาไว้อยู่ในแผนการพัฒนาทางภาคเหนือส่วนของไทยก็กำลังอยู่ในเรื่องของการดูความเหมาะสมของพื้นที่ค่ะ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะก็ได้มีการคาดการณ์กันนะคะว่าปีนี้เนี่ยแนวโน้มเศรษฐกิจการเกษตรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยจะมีทิศทางที่สดใสมากยิ่งขึ้นค่ะแต่ก็ว่ามีปัจจัยลบอยู่นะคะนั่นก็คือเรื่องของภัยแล้งที่จะส่งผลต่อเรื่องของข้าวนาปรังให้มีผลผลิตตกต่ำลงค่ะส่วนเรื่องของยางพาราแล้วก็ปาล์มน้ำมันนะคะผลผลิตน่าจะเพิ่มมากขึ้นค่ะ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้มีการแถลงข่าวผลงานดำเนินงานรอบปีที่ผ่านมาเนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบสี่ ปีวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะโดยคาดการผลผลิตพืชเศรษฐกิจการขยายเขตพื้นที่และก็การลงทุนให้กับผู้นำกลุ่มประชาคมอาเซียนค่ะ เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรคุณอภิชาติจงสกุลนะคะได้พูดถึงเรื่องของการคาดการณ์ผลผลิตสำคัญในปีนี้ค่ะก็คือข้าวนาปรังยางพาราและก็ปาล์มน้ำมันนี่แหละค่ะซึ่งข้าวนาปรังนะคะผลผลิตทั้งหมดอยู่ที่ เก้าล้านเก้าแสนตันลดลงจากปีที่แล้ว สองล้านสามแสนตันค่ะเนื่องจากว่าน้ำไม่เพียงพอต่อการเพาะปลูกแต่ในเรื่องของราคาข้าวนั้นไม่มีผลกระทบเนื่องจากว่าเกษตรกรส่วนใหญ่นำเข้าโครงการรับจำนำของรัฐบาลนั่นเองส่วนเรื่องของยางพารานะคะผลผลิตปีนี้อยู่ที่ สามล้านแปดแสนหกหมื่น ตันก็สูงกว่าปีที่ผ่านมาร้อยละ หกจุดห้า เนื่องจากว่ามีการขยายพื้นที่เพาะปลูกกันมากขึ้นค่ะแต่ว่าราคาเนี่ยมีแนวโน้มตกต่ำเพราะสภาพเศรษฐกิจของยุโรปอเมริกาแล้วก็จีนเนี่ยยังไม่ฟื้นตัวรวมไปถึงค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นแล้วก็ปาล์มน้ำมันในปีนี้นะคะผลผลิตจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านตันเพิ่มขึ้นมาร้อยละ หกจุดหนึ่ง เนื่องจากว่ามีพื้นที่การเพาะปลูกเพิ่มมากขึ้นและก็ยังมีผลผลิตต่อไร่สูงขึ้นเพราะปริมาณน้ำฝนแต่ราคายังคงไม่ได้ดีขึ้นนะคะเนื่องจากว่าสต็อกสินค้ายังคงมีมากทั้งในและก็ต่างประเทศรวมถึงผลผลกระทบจากเศรษฐกิจทางยุโรปแล้วก็อเมริกาด้วย ทางสสกนะคะยังได้มีการคาดการณ์ถึงภาพรวมแนวโน้มเศรษฐกิจของเกษตรทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี่แหละค่ะว่าจะขยายตัวเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนื่องจากว่าผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญหลายชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นพืชปศุสัตว์ประมงมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นรวมทั้งเศรษฐกิจโลกก็น่าที่จะปรับตัวดีขึ้นด้วยทำให้การส่งออกและราคาเนี่ยจะดีดขึ้นตามลำดับลำดับนะคะแต่ก็อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของภัยแล้งที่มาจากเรื่องของฝนเนี่ยทิ้งช่วงยาวนานมาจนถึงฤดูการเพาะปลูกในเดือนพฤษภาคมค่ะ คุณอภิชาติยังได้บอกเพิ่มเติมด้วยนะคะโดยบอกว่าได้เข้าไปศึกษาศักยภาพทางการเกษตรของประเทศพม่าแล้วก็พบว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีความทันสมัยกว่าอยู่มากแต่ว่าเพื่อนบ้านของเราเนี่ยนะคะมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์มากกว่าค่าแรงก็ถูกกว่าและในเบื้องต้นก็ได้มีการหาแนวทางความร่วมมือทางการค้าการลงทุนทางด้านการเกษตรนะคะแล้วก็นโยบายสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพการเกษตรร่วมกันซึ่งทางสสกนะคะก็ได้เข้าไปหารือกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและชลประทานของประเทศพม่าค่ะซึ่งทางพม่าก็มีความต้องการในเรื่องของการลงทุนในกลุ่มอาเซียนด้วยกันโดยเฉพาะประเทศไทยที่มีความเป็นผู้นำด้านการเกษตรเทคโนโลยีการผลิตและก็การแปรรูปด้วยก็อยากที่จะให้ภาคเอกชนของไทยเนี่ยแหละค่ะเข้าไปลงทุนด้านการเกษตรซึ่งพม่าตอนนี้ต้องการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีอีกมากค่ะเราไปฟังเสียงของท่านเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะคุณอภิชาติจงสกุลค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเป้าหมายปีนี้ก็คือการที่ให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้ข้อมูลในการตัดสินใจในการพิจารณาในการที่จะประกอบอาชีพเกษตรนะครับเอาเรื่องปัจจัยทั้งราคาปัจจัยเรื่องของการปรับปรุงให้มีการผลิตมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นให้มากที่สุดนะครับอันนั้นคือเรื่องของตัวข้อมูลที่เราจะสร้างให้กับพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของแผนงานต่างๆเองนะครับนโยบายต่างๆก็คิดว่าปีนี้เราคงจับมือกับทางสภาเกษตรกรให้มากขึ้นในการที่จะรับเอาข้อเสนอแนะแนวทางมาตรการต่างๆในการทำงานของสภาเกษตรกรมาใช้ในการที่จะพิจารณาทำแผนการงานทางด้านการเกษตรให้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต่างๆซึ่งทางสสกเองรับผิดชอบในกรอบต่างๆในการพิจารณา ท่าทีและเรามาพิจารณาในเรื่องท่าทีก็คงต้องมองประโยชน์ของประเทศเป็นหลักสำคัญแล้วก็ไม่ให้ผลมีผลกระทบกับพี่น้อง
ค่ะนี้ก็เป็นการคาดการณ์นะคะปีนี้จะเป็นอย่างที่ท่านคาดการณ์ไว้หรือเปล่าก็เดี๋ยวติดตามดูกันนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ายังมีปัจจัยด้านรอบด้านเนี่ยมีโอกาสที่จะมาส่งผลกระทบในส่วนนี้ด้วยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนช่วงหน้าค่ะยังคงมีปัญหาเรื่องของภัยแล้งหลายเรื่องทีเดียวนะคะให้คุณผู้ชมได้ติดตามเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ก่อนค่ะ